ในการปลูกกระเทียมต้นนะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าลีกนี่นะคะ เราก็จะเริ่มจากเมล็ดค่ะ อันนี้นะคะเป็นเมล็ดกระเทียมต้นหรือลีกนะคะ เมล็ดจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ มันก็คล้ายๆกับเมล็ดต้นหอมทั่วๆไปนะคะ เราก็จะเพาะเมล็ดในกระถางนี้ค่ะ อันนี้เป็นกระถางที่เราใส่ดินลงไปแล้วนะคะ รดน้ำแล้ว เราก็เอาเมล็ดหว่านกระจายลงไปให้ทั่วนะคะ หว่านไปให้ทั่วเลยนะคะ เสร็จแล้วกลบเมล็ดด้วยดินค่ะ เอามือกดดินนิดหน่อย เมล็ดจะได้สัมผัสกับดินเนาะ มันก็จะได้งอกดีๆนะคะ รดน้ำด้วยค่ะ เพื่อช่วยให้เมล็ดของหลีกหรือกระเทียมต้นงอกไวนะคะ เราจะเอากระถางที่เราเพาะเนี่ยใส่ในถุงพลาสติกค่ะ ถุงพลาสติกนี่ดีนะคะ มันจะช่วยควบคุมความชื้น ควบคุมอุณหภูมิค่ะ แล้วก็เมล็ดหลีกหรือเมล็ดต้นกระเทียมเนี่ยมันก็จะได้งอกไวๆค่ะ หลังจากที่เราเพาะกระเทียมต้นนะคะ หรือเมล็ดหลีกนะคะ ได้ห้าวัน ตอนนี้เมล็ดก็งอกแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นดูมีใบหรือยอดเล็กๆแทงออกมานะคะ ตอนนี้เราก็เอาถุงพลาสติกออกค่ะ ไม่จำเป็นต้องคลุมอีกต่อไปนะคะ แล้วเอากระถางนี้ไปวางไว้ในที่มีแสงสว่างเนาะ ก็ที่มีแดดรำไรก็ได้ค่ะ ห้าวันแล้วนะคะ หลังจากที่เมล็ดกระเทียมต้นหรือเมล็ดหลีกงอกค่ะ ตอนนี้ก็โตได้เท่านี้แล้วค่ะ วันนี้วันที่สี่มีนาคมค่ะ ก็ได้เดือนกว่าๆแล้วค่ะ ตอนนี้กระเทียมต้นหรือหลีกนะคะ ก็โตขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ กระเทียมต้นของเราตอนนี้เนี่ยรากออกเยอะมากเลยนะคะ แน่นเลยออกยาก แล้วก็พยายามแบ่งครึ่งค่ะ เพื่อจะเลือกก้าที่มีความสมบูรณ์ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงออกมาค่ะ พอเราเอากล้ากระเทียมต้นออกมาแล้วนะคะ เราก็จะนำมาทำความสะอาดแล้วก็ตัดแต่งกิ่งค่ะ แล้วก็ดึงใบที่เหลืองออกนะคะ ส่วนรากเราก็ตัดออกให้เหลือประมาณนี้ค่ะ ส่วนใบด้านบนนะคะ เราก็ตัดออกเป็นบางส่วน ก็ให้เหลือประมาณนี้ค่ะ ใบสีเหลืองนี่นะคะ ใบที่แห้งเหี่ยวแล้วก็ดึงออกค่ะ แล้วก็ตัดรากนะคะ ออกเป็นบางส่วนนะคะ แล้วก็ตัดใบออกเป็นบางส่วน หลังจากที่เราทำความสะอาดกระเทียมต้นหรือหลีกแล้วก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ เราได้ตัดรากเป็นบางส่วนทิ้งนะคะ แล้วก็ตัดใบข้างบนด้วย เหตุผลที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่าจะกระตุ้นให้กระเทียมต้นหรือหลีกของเราเนี่ยเจริญเติบโตไวค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมปลูกแล้วค่ะ เราก็จะเอากระเทียมต้นหรือหลีกมาปลูกในกระถางนี้ค่ะ เราได้เตรียมดินแล้วเนาะ เราใช้ดินนะคะจากสวนเองเนาะ เป็นหน้าดินจากสวน ผสมดินสำเร็จนะคะ สำหรับปุ๋ยเนี่ยเราใช้ปุ๋ยแบบนี้ค่ะ เป็นปุ๋ยเม็ดค่ะ สูตร เจ็ดเจ็ดเจ็ด ค่ะ เราได้ผสมลงไปแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมปลูกค่ะ ปกตินี้นะคะในการปลูกเขาก็จะมีไม้แหลมๆทำเป็นหลุมนะคะ ให้มีความลึกประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วนะคะ แล้วก็เอาต้นกระเทียมเนี่ยหรือกระเทียมต้นใส่ลงไปนะคะ เนื่องจากเราไม่มีอุปกรณ์นะคะ เราก็จะใช้ด้าม นี่ค่ะ สเปดเนาะ แล้วก็ใช้ด้ามนะคะ ดันลงไปในดินทำเป็นหลุมค่ะ ก็ให้มีความลึกประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วก็ประมาณนี้ค่ะนะคะ ประมาณช่วงนี้ถึงช่วงนี้นะคะ ก็จะได้หลุมมีลักษณะแบบนี้ค่ะ เราก็ทำให้มีหลุมห่างประมาณ สองถึงสาม นิ้วนะคะ ก็แบบนี้ค่ะ เหตุผลที่เราต้องปลูกให้ลึกหน่อยเพราะว่า กระเทียมต้นนี้นะคะ มันจะมีลำต้นที่สูงนะคะ แล้วก็ส่วนที่อยู่ใต้ดินเนี่ย มันก็จะมีเป็นสีขาวอ่อนนุ่ม เวลารับประทานมันก็จะมีรสหวานอร่อยนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ทำเป็นหลุมเดี๋ยวเราค่อยเอาต้นมาปลูกค่ะ ทำหลุมไปก่อนเนาะ แล้วก็หลุมตรงกลางอีกหนึ่งหลุมนะคะ ก็ได้ไม่กี่ต้นค่ะ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางในการปลูกนะคะ ถ้าเราปลูกในดินเนี่ย ก็จะปลูกได้เยอะกว่านี้ค่ะ พอเราทำหลุมเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็เอา กระเทียมต้นนะคะ กล้าของเขานะคะ หรือกล้าหลีกเนาะ เอามาใส่ในหลุม แบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ก็ใส่ลงไป เราใส่ลงไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยรดน้ำทีเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็เอากระเทียมต้นเนี่ยนะคะ ใส่ลงไป หลังจากที่เราเอากระเทียมต้นใส่ลงไปในหลุมแล้วนะคะ เราก็รดน้ำนะคะ ตอนรดน้ำเราก็ค่อยๆรดค่ะ เราไม่ต้องเอาดินกลบค่ะ ตอนที่เรารดน้ำนะคะ มันก็จะมีดินบางส่วนนะคะ ลงไปกลบส่วนที่เป็นโคนต้นของกระเทียมต้นน่ะนะคะ เราจะใช้บัวรดน้ำก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆนะคะ รดน้ำค่ะ พอกระเทียมต้นหรือหลีกของเรานะคะ โตขึ้นอีกหน่อยนะคะ เราก็เพิ่มดินนะคะ เราก็เพิ่มไปบางส่วนแล้วเนาะ ส่วนที่เรายังไม่ได้ใส่แล้วก็เอาดินใส่ลงไปนะคะ เพราะว่ากระเทียมต้นนี่นะคะ ต้นของเขาที่อยู่ใต้ดินเนี่ย มันก็จะทำให้มีรสชาติอร่อย หวานแล้วก็มีสีขาวนะคะ เราก็เพิ่มดินไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ก็ค่อยๆเพิ่มค่ะ พอเขาโตขึ้นอีกหน่อยเนาะ แล้วก็เอาดินมาเพิ่มอีกนะคะ ก็หมั่น รดน้ำนะคะ สำหรับปุ๋ยเนี่ยจะใช้ปุ๋ยขี้ไก่ก็ได้นะคะ เขามีไนโตรเจนสูงเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ดินเพิ่มแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็หมั่นรดน้ำนะคะ ให้ดินชุ่มอยู่เสมอเนาะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำค่ะ พอถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมค่ะ ตอนนี้หลีกหรือกระเทียมต้นของเราเนี่ยเขาก็โตได้เท่านี้แล้วค่ะ เรามาดูใกล้ๆกันนะคะ ใบเขาเนี่ยคล้ายใบกระเทียมค่ะ ถึงมีชื่อว่ากระเทียมต้นนะนะคะ กลิ่นเนี่ยก็คล้ายกระเทียมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงลำต้นนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เนี่ยเขายังโตไม่เต็มที่นะคะ ก็คงประมาณอีกสักเดือนหรือสองเดือนเนาะถึงจะโตเต็มที่นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็หมั่นรดน้ำค่ะ สำหรับปุ๋ยเนี่ยจะใช้ปุ๋ยขี้ไก่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวพอเข้าโตเต็มที่ค่ะเพื่อนๆเราก็จะมาทำคลิปที่สมบูรณ์เนาะให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าตอนที่เขาโตเต็มที่เนี่ยจะมีลักษณะอย่างไรนะคะ แล้วก็ต้นขนาดไหนนะคะ คลิปนี้เราก็คงขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ